เราควรจะทำไปเรียนรู้ไป บริษัทของเราเนี่ยจะต้องกลับไปเป็นห้องทดลองครับ สร้างคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะทดลองเรื่องใหม่ๆ แล้วก็ล้มเล็กๆ เรียนรู้เยอะๆ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอกชนทุกคนเนี่ยจะเป็นกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญ แต่เราจะต้องเป็นห้องแลบเล็กๆ ทุกคนแล้วก็พึ่งพากันทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยทั้งประเทศมีความเข้มแข็งพอที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับโลกหรือว่าระดับภูมิภาค
สิ่งที่ทาง TSCN พยายามทำคือทำอย่างไรให้เป็นการยกระดับ competitiveness ของทั้ง supply chain ผมเลยคิดว่าเรื่องของการ move ไปสู่ green supply chain ร่วมกันช่วยกันทำเนี่ย โดยที่ทำอย่างไรให้การเปลี่ยนผ่านตรงนี้ไม่ต้องลองผิดลองถูก หรือลองผิดลองถูกให้น้อยที่สุด เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้องรีบอัปเกรดเรื่องของ competitiveness ของ supply chain เรา ควบคู่กับ agility
โลกธุรกิจมีเรื่องราวให้มาทบทวนมากมาย จริงๆ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องตัดสินใจให้ดีและรวดเร็ว แต่ใน decision เหล่านั้นเนี่ยทุกการตัดสินใจมีผลกระทบ ต้องถือว่าที่นี่เนี่ยคือโครงข่ายและเป็น network หนึ่งนะครับให้กับทุกๆท่าน วันนี้พวกเรามาอยู่ได้ก็เพราะว่าพวกเรามี learning curve คือค่อยๆทำความรู้จักกันแล้วทำความเข้าใจกัน แล้วตั้งใจจะทำงานร่วมกันมากขึ้น อยากจะให้ทุกๆท่านได้เจอกันพูดคุยกันรวมตัวรวมพลังกันนะครับได้จริงจังมากขึ้น ก็เป็นเรื่องของธีม adaptation and collaboration ครับ
สิ่งที่มันน่าสนใจก็คือการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถจินตนาการได้ โลกมันเปลี่ยนแล้วเราจะปรับให้เราเปลี่ยนได้เร็ว ท่วงทันได้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คงเป็นโจทย์ที่ทุกคนเนี่ยควรจะไปทำคือทำยังไงให้เรา simpler ทำยังไงให้องค์กรเราง่ายๆ leaner ทำยังไงให้เราเนี่ย cost competitive และอันที่ 3 ก็คือทำยังไงให้เรา faster